ช่วงที่2ครั้งที่32ตรงกรบวันที่11ธันวาคม2,568บทสวดจุลชัยยปกรณ์ณโมเมพุทธเตชัสารัตนตยะธรรมิกาเตชะป,ประสิทธิปะสีเทวานารายะประเมสุธาสุทธิพรรมมาจาอินทา จะ,จะตุโลกาคัมภีลักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพัพพม,มัชยปยปสิทธิภวันตุเตชยยะชยยธารณิธารณีอุทธิอุทธินาทินาทีชยยะชยยขะคนละตนละนิสัยนิใยสายเสนเมทุราชพลน,นาราชี ชยะชยะคัมพีระสมภีนาเคนทะนาคีปิสาจจพูตากาลีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขศาสตราชยะชยจะจำปาทินาคกุระคันธกะชยยะชัยะคัจคณตุรงสุ กะระผู้รงสีหะพยัคาทีปาชยาชยวะดุณณมุขะยาตาชิตะชิตะเสนารีภูนะสุชินารดีชยาชยสุขาสุขาชีวีชยาชยาธรณีตะเลสะถาสุชยาชยาชยาธรณีสารตินสัทธาชยาชยมังกรรัญญาภะวเคชยาชยวะรุณณยาเขชยาชยรักขะเสสุระ พุชาเตชาชยชยพรมเมรทคณาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยาอรหันตาปัเจกพุทธสาวังชยชยมะเหสุโรหะโรหรินเทวาชยชยพรมมาสุรโขชยชยนาโควิรุธโกวิรุธโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายูจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตโกอัฏฐาสะ,สะมะหาเทวาสิทธิตาปะส อาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชายาชายะราโมภวันตุเตาชายาัยธรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชายะกังเอเตนะชายัะเตนาชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัตตยะมังคลัง ชยโยปิพุทธศาสสิมัตโตอายังมาราสัจ่าปาปิมโตปราชาโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาสยะตถาพรมคณาเหสิสโนชยโยปิพุทธศาสสิมัโตอายังมาราสัจ่าปาปิมโตปราชาโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาสยะตถาอินทคณาเมหิสโน ชายโยเปี่ยพุทธศาสดิมาโตอายังมาราสาจ่าปาปิมาโตปราชายโยอุโคสะยังโพธิมันเตปโมทิตาชายะตถาเทวคณาเมเหสิโนชายโยเปี่ยพุทธศาสดิมาโตอายังมาราสาจ่าปาปิมาโตปราชายโยอุโคสะยังโพธิมันเตปโมทิตาชายะตถาสุปปนาคณาเมเหสิโนชายโยเปี่ยพุทธศาสดิมาโตอายังมาราสาจ่าปาปิมาโตปราชายโยอุโคสะยังโพธิมันเตปโมทิตาชายะตถา นาคะ,ะนามเหสีโนชโย,ยปิพุทธศา,าสติมาโตะยังมาลตจัปบาปิมาโตะปราชายโยอุโกสยามโพธิมันเตปโมทิตาชย,ยตาถาสพามาคนามเหสีโนชโย,ยนโตโพธิยามูเรสก,กัยยานังนันทิวัฒนโนเอวังติวังวิชาโยโหหิชยสุชยะมังคะเล อภราชิต r ปัาลังเกสีเสปัทธวิโพครีอภิเศตสัพพุทธานักอคัปโตปะโมกติสุนักขัดตังสุมังคลังสุป,ปะพาตังสุหุดติตังสุขะโนสุหุมุตโตสุมุหุโต จะสุยตังพรมาจาริสุปัฏฐิีนังกายะกัมบังวาจากัมบังปัฏาคินังปัทาคินังมะโนกัมบังปณิทีเตปัฏฐกินาปัทากินานิกตะวานะละพันตเทปัฏฐกินเตอัฏฐรัฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสนาอโรคาสุกิตาโาาหถะสหสัพเพหิยาติภิก สุนันตุพลตโตเยเทวาอัศมิงฐานิอธิคตาทีคายุกาสะทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพารักขันตุสัพพัสตานางังรักขันตุชินะสาสนางังยากาจิปัตทนายเอสังสภเพปูเรนตุนะโดร,รัฐายุตะกาเลปะวะัสสันตุสัพสังวสาวราหากาโรคาจุปัตวา เตสังนิวาเรนตุจัสััพธากายาสุขังติตะสุขังอรหันตุยะถาระหังบทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภะควาสาวัตชยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินนติกัสสะอาราเมตตะโรค่ะ พักขวาวิขุอามันเตศิภิกขะวติอภันเตติภิเตภิกขุพักขวโตวปจัสโสสุพักขวาเอตัาโวจะอปปัาวาภิกขเวตถถคาตานังอนุปทัาวาตถาคตานังทิตาธิตาวะสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขระอภิจาติตัง ตาถาคตโอภิสัมพุทชติอภิสมเมติอภิสัมพุชชะชิต,ตวาพิสมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภาสติอุตนิกโรติสัพเพสังหาราอนิจาอุปทาวาภิกขเวตาถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมจิตตาธรรมนิ ยามะตาสัพเพสังขาราทุกขาติตามตถาคตโตสอภิสัมพุทธิสติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธชิตวาอภิสัมเมตวาอจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติปัิวารติวิภาชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังธิตาวะสาธาตุธรรมตัิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตติตังตาถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุทชะสิตธาวาภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมะอนัตติติอิทามะโวจพะคะวาตั ตะมะนาเตพิขูุภควะโตภาสีตังอะพินันทุนติบุสสวดพัทเทกะรัตบิกะระัตตะคถาอาติตังนานวาคะเมยนัปปติกังเขาอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึ่งผวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทัตติตามปะหินันตังอปัตตันจะอนาคตังซึ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วซึ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุนปันนันจะโยธรรมังตัฏฐาตถวิปัสสติอสังเฮรังอสังกุปปังตังวิทาวะนุพูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น,น,นอย่างเจมแจ้งไม่ง,นงนอนแงคลอนแคลนเขาควรพักพูดอาการเช่นนั้นไว อาเชวะกิจมาตาปังโกชัญญามระนังสุเว an ความเพียรเพียกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเพียงอะโหรัตตมะตัน ทิตังตังเวพาเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิบุนีมีบุนีผู้มีความสงบเก่าเดียวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขาปัจจะเวคณนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะนรตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปูวางทั้งที่เป็นสังขารแลม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมะยามะริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่ส Сп ุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยะตัง ความตายของเราเป็นของที่ยังวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโน,น,านขันปจัจจักวิญญาณสุโชอันเขาทิ้งเสียแล้วอะทิเสสติจากนรทัพปัทวิซึ่งแผ่นดินกับลิงคะรังอีวะประดุดดังวัดท่อนไม้และท่อนฟืนและถังหาประโยชน์มิได้อันนี้จาวัตตะสังขาราสังขารทั้งหลายม่เที่ยงหนอ อุป,ปาทะวยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรมรมดาอุป,ปัจิตวานิรุตชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมต่อไปเตสังหูปะสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารันติจัตสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาถึงสุจัมาริสะเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอทะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดไม่ตายังกินจิอยงกินจิกุสะรังกรมมังสัพเพหิพะเทหิกตตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐานในอธิคตาทีขายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุ pum. มาตาปิตาสุกิตาหนโตทุกขาปะมณจันตุสัพเพยติคาสุกิตาหนโตทุกขาปะมณจันตุสัพเพอะยติกาสกิตาหนโตทุกขาปะมุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุกิตาหนโตทุกขาปะมุจันตุสัพเพอาจาริยุปชายยะสุกิตาหนโตทุกขาปะมณจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหนโตทุกขาปะมณจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนโตทุกขาปะมณจันตุสัพเพสามาตินังอะสะมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปูท่ทวดนโมโพธิสัตโตออคติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตออคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสตัตโตออคติมายะอิติภะคะวาปฏิาาาทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปคะเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทาธาเนนาภาวันตุปูชิตาโสทิงกรรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชานะวกาจะพิกขโวสารามิกาธนะปฏิอุปาสกาามาจากเทสารนิขมาจากอิสลาสันปนะผูตาสุกิตาพรวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิจานิกังธรรมวรังปะกิจจะเตสเพปิ ทุกขาสามการ้นตัวสังขายังหาตัวจิตหลังสะตังธรรมโมธรรมัทะราจปุขราสังโคหัวตุสัมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขะตุสัตธรรมโมสัมเพปิธรรมาจาริโนวุชิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวจิจาปะสันนาโหตุสัพเพปีปานิโนพุทธสาสเน สมมาทาวังปะเวิสันโตกาเลรเทโวปวัสตสุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทางเมตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตระชังนิจ,จังนักขันติปุตตกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพาทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตาจานิปทุกขพะยาปัตาจานิปพยาโสกปัตาจานิโสพาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอเมห,หิงสัมภะตังบุญยะบุญยะสัมปทางสัพเพเทเว,วานุโมทันตุสัพภะสัมปฏิสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุจัปปทา ภาวนาภิรตตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสุมังคลคถาโหติสัพพังสุมังคลางรักขันตุสัพพทเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรังโหติสัพพังสุมังครางรักขันตุสัพพทเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรงโหตุสัพพังนิสุมังครางรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสนติหนตุนิรันตรง สัพเพภุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสะพโสสัพเพภุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสะพโสสัพเพภุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสพโส สัพเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสสะพโสสัพเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสสภพโส สัพเพพุทธาพระรัตาปัจิกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสพโสสัพเพพุทธาพระรัตาปัจจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระรัตาปัจิกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสสพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอนมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารัยขออนุส,ง,นสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลเกิข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสามมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามมาชี้ชีตั้งมั่นในคำสอนตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํำร,รงอยู่ในความดิงงามตลอดกาลนานอีกทั้งของเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยเสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวูที่สามสิ่งอมุริตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพแลอลิธานุภาพอันศักดิ์สิินอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเชญ